พี่น้องจ๋าพบพ้อกับมาดามแจ๋วอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่า มื้อนี้ทุ่งผักกัน ผักคะน้าเด้อพี่น้องเบิ่งงามงาม หม่องนี้เพิ่นยืดเป็นดอกแล้วพี่น้องเบิ่งขึ้นน่ะ ไปทางพุ่น ข่อยมาแต่ทางภูเขาพุ่นน่ะพี่น้องสูงๆพุ่นล่ะ อันว่าสิลงไปเอาอัน ว่าสิไปเก็บเห็ดเรื่องของเรื่อง มาตอนนี้เห็ดมันบ่ทันออก ก็เลยลงมาหม่องนี้ ตอนขับรถไปเห็นอันท่งผักคะน้างามว่าซั่นก็เลยว่า คุณผู้ชายตอนข่อยลงมาอั่น พาข่อยจอดเอาในเด้อก็เลยว่า มื้อนี้สิย่างเลือกเอาแต่หม่องงามๆพี่น้องเอาแต่ต้นใหญ่ๆมันเบิ่ง หม่องนี้แฮ่งงามพี่น้องเบิ่งแดดส่อง ทางพี้หันมาทางพี้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งแหน่ต้นเพิ่นพี่น้อง นี่ เบิ่งแหน่ต้นใหญ่ใหญ่ ลำต้นพี่น้องเบิ่ง หักได้อยู่บ่มันคือใหญ่แท้ ต้นหนึ่งก็อิ่มได้ข่อย นี่ งามหลายพี่น้อง จะมันหลายจะมันหลวง เก็บบ่ทนเลือกเอาพี่น้อง สะออนหน้านี่พี่น้องเอ้ยผักหยังอ่างหญ้า ผู้ใดก็สิว่ามาดามแจ๋วเก็บแต่ผักคะน้าแท้ข่อยสะออนพี่น้องข่อยมากินน้ำหอมมันหวานมันแซ่บเบิ่งนะ แม่นเบิดไฮ่นาเหียเขาเจ้าได้พี่น้องนี่ นี่ไฮ่นาเหีย จักหน่อยเขาเจ้าก็สิไถถิ่มพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่เสียดายเด้อค่ะเขาเจ้าไถถิ่มเนาะ เบิดพี่น้องมาไปงามแท้พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ สวยอีหลีเด้อนี่ สวยเลือกได้ตัวมื้อนี้ อันมื้อนี้มาดามแจ๋วมาหาเห็ดพี่น้อง ว่าขึ้นภูเขาไปหาเห็ด ทางฝั่งฝรั่งเศส มาตานี้ลงมาผัดมาพ้อท่งผักคะน้าพี่น้องเบิ่งเนี่ย มันลงงามพะโลเนาะพุ่นน่ะผู้จอดรถถ่าพี่น้อง อันท่งไฮ่นาเหียคือเก่าเด้อพี่น้องมันขึ้นอยู่แบบนี้ ก็เลยจอดรถให้ข่อยแหน่ว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นก็เลยพาจอดรถเก็บ นี่พี่น้องเบิ่งยอดใหญ่ๆเฮาสิหักเอาโกโก้คือเก่า มันงามเนาะพี่น้องเบิ่ง สวยงามอีหลีค่ะ บักหลายพี่น้องหม้องนี้สิเลือกเอาแต่หม้องที่มันบ่ทันได้เป็นดอกหลายเด้อพี่น้องเด้อ ดอกหลายก็แซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่าอันมัน มันก็อ่อนกินยอดนี่อ่อนอยู่พี่น้องแต่ว่าม่วนมันเป็นดอกก็เก็บไว้มันเป็นดอกเนาะ เออพี่น้อง หักตบๆเอา มันหลงงามพะโลพี่น้องพุ่นน่ะ งามพะโลพะงามนี่นะพี่น้อง หักโกะโกะเอาโลด สวยงามอีหลีพี่น้อง อันนี้แฮงอ่อนอยู่ อันนี้ต้น อันละสะออนพี่น้อง เก็บวางไว้ก่อน พ้อหม่องใดก็เก็บเอาเด้อพี่น้อง ช่วงนี้มันอ่อนมันงาม นี่ค่ะพี่น้อง สะออนเนาะ บ่ให้เก็บได้จั่งใดล่ะ ของฟรีพี่น้อง ของฟรีอยู่กลางทุ่ง กลางทุ่งกลางท่า มันหลายหลายจนเลือกย่างเลือกเก็บเอาพี่น้อง นี่ สะออนเนาะ งามงามขึ้นเพิ่นน่ะพี่น้อง ลิต้นเพิ่นออก เอ๊ะ ใบนี่ มันยังเป็นยอดอ่อนๆ อยู่นี่ เลือกเอายังวะ มีแต่ต้นงามๆ หลายค่ะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนข่อยสะออน นี่นะ เฮ็ดเป็นกำๆ เป็นสีโลด ฝั่งนี้เป็นฝั่งฝรั่งเศสเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันบ่อยู่ไกลกัน ฝรั่งเศสข้ามชายแดนมา คือจั่งเมืองไทยเมืองลาวหั่นล่ะพี่น้อง มาดามแจ๋วก็ขวมไปขวมมา ของก็มาซื้อส่วนมากสิอยู่ฝั่งฝรั่งเศส เพราะว่ามันถูกกว่ากันพี่น้อง ค่าครองชีพเขาเจ้าถูกกว่าอยู่สวิต เมืองฝรั่งเศสค่ะ ก็เลยได้ขวมมาทางพี้ดูอยู่พี่น้อง มาดามแจ๋วก็ได้ อันบ้านมาดามแจ๋วก็อยู่ติดๆ กันหั่นล่ะพี่น้อง ติดฝรั่งเศส ขับรถบ่ถึง 5 นาทีนะ พวกพี่น้อง ข่อยพาพวกเจ้าย่างเบิ่งนำพร้อม นี่ ย่างเหยียบเอากับปานนั้นมันหลายคัก พุ้นน่ะ ข้างหน้าก็แม่นเด้อพี่น้อง ข้างพุ้นก็แม่น แม่นเบิด เต็มเบิด สะออน เบิ่งพี่น้อง ต้นเพิ่นหลายอยู่ บางต้นก็ยังน้อยๆ อยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นดอกแล้วก็มีค่ะพี่น้อง อันนี้ไฮ่นาเหีย ก็จะบ่คือไฮ่นาเหียนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นถี่นะ เมล็ดมันลงเด้พี่น้อง นี่ ถ้าบ่แม่นไฮ่นาเหียก็สิปลูกติดกันไปเต็มเลยพี่น้อง อันนี้ไฮ่นาเหียคักๆ พี่น้อง ข้อยเห็นท่งมันข้อยก็จอดลงเก็บเอาหม่องใดมันงามๆ เต็ม ย่างให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ไฮ่นาเหียเขาเจ้า วิวงามงาม ฝั่งฝรั่งเศสเด้อพี่น้องนี่ วิวก็สวยก็งาม กองขี้ฝุ่นเขาเจ้าก็ได้ นี่ๆ สวยเลือกได้ก็สิเอาแต่หม่องมันงามๆ นี่พี่น้องเนาะ หม่องใดงามๆ ลิลงเอา เป็นก้านๆ พี่น้องเบิ่ง อุ้ย ก็ยังสวยกะดอเนาะ เอาต้นต้นหนึ่งมันงามพี่น้องเบิ่ง ดูแต่ใบพี่น้องเบิ่ง งามเอาเหลือหายเป็นกาดๆเป็นลำๆโอ้สวยสวย บ่ทนแต่สิเก็บพี่น้องนานี่หั่นน่ะพี่น้องผู้มานำมื้อนี้ ผู้มาอารักขาก็ได้ <laughs> กับน้องนี่น่ะ พูนขึ้นไปบนภูเขามาพี่น้องจ้า อัน คนก็หลายหลายมันเป็นมื้อวันหยุดเนาะพี่น้อง คนไปหาอันย่างออกกำลังกาย แต่ว่า มาดามแจ๋วบ่ได้ออกนำเขาดอกย่างหาเห็ดก็เมื่อยแล้วพี่น้อง ให้เบิ่งน้องนี่น่ะกินหญ้ากันพี่น้อง โอ้ เอายอดซ้ำนี่พี่น้อง มันสวยหลายมันงามหลายเลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆมัน นี่ ยอดซ้ำนี่กินแซ่บพี่น้อง เก็บคะน้าพี่น้องเบิ่งอีกแล้วเด้อมื้อนี้ มันสวยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเนี่ย มันโลดสวยโลดงามพะโล บ่เก็บจั่งใดได้เบิ่งนี่พี่น้องยอดเพิ่น ก็หักตบๆเอาคือเก่าหั่นล่ะ มันสะออนเบิ่งพี่น้อง นี่ ต้นใหญ่ๆงามๆหักเอาม้วนที่บ่ทันได้เป็นดอก สวยพะโล้มื้อนี้ก็ได้ ข่อยสะออนพี่น้องเอ้ย ต้นใหญ่ๆงามๆ ใหญ่ขึ้นงามพะโล้เนาะเลือกเอาต้นงามๆพี่น้องเบิ่ง ลำแบบนี้ เกิดเป็นมื้อเป็นเว็นมาเก็บแต่ผักคะน้าให้เบิ่งมาดามแจ๋วก็ได้ มันงามพี่น้อง มันงามแล้วก็ข่อยมักกินนำพร้อมพี่น้องมันหวาน คือผักกวางตุ้งบ้านเฮานี่ล่ะ อันผักอันกวางตุ้งอิหยังก็เขาเอิ้นกวางตุ้งอัน จีนน่ะนะพี่น้องเอาไปผัดแบบเดียวกันเลยรสชาติหวานๆแบบเดียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยอีหลีพี่น้อง เมื่อก่อนก็ลวกกินกับส้มตำโอ้ย ก้านเพิ่นหวานจ่วยๆลงพี่น้องจะแม่นงาม นี่ค่ะ เห็นก็อดเก็บบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอย่าว่าข่อยเด้อ ข่อยเก็บอีกแล้ว <laughs> ว่าสิไปเก็บเห็ดให้เบิ่งมันบ่พ้อเห็ดพี่น้อง ก็เลยต้องมาเก็บผักคะน้าให้พวกเจ้าเบิ่งคือเก่าพุ่นน่ะ มื้อนี้เราบ่ได้เตรียมอันถุงใหญ่มาใส่พี่น้องหอบขึ้นท้ายรถเอา เอาได้ที่เฮาเอา ส่ำเอาเนาะ มื้อนี้สิบ่เอาหลายปานใดนำพร้อมพี่น้อง เก็บเอาส่ำกิน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ บ่ได้ไปที่ทำงาน ถ้าอยู่ที่ทำงานนี่สิได้เก็บฝากหมู่นะพี่น้อง นี่เบิ่งเนี่ย แต่เฉพาะจุดนี้นะ มันงามคักพี่น้อง พุ้นน่ะ เข้าไปข้างในพุ้นน่ะ ก็บักหลายพี่น้อง โอ้ย ข่อยออนซอน เก็บบ่หวาดบ่ไหว โอ้ย อย่าจ่มเลยเถาะผู้ถ่าก็ได้ ถ่านิดถ่าน้อยก็จ่มดีดี เออ ให้ข่อยเก็บซะก่อน ให้ข่อยออนซอน ข่อยสะออน บ่เอาหลายดอกมื้อนี้ ผู้ถ่าก็จ่มดีดีพี่น้อง <laughs> ไปไปค่ะนะ หืม วิ สวย สะออนแฮงพี่น้อง เบิ่ง หักตบๆ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เอาแต่ต้นงามๆ มัน พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย สวยอีหลี นั่นน่ะพี่น้อง เก็บเอาส่ำนี่ล่ะมื้อนี้ เอาใส่ท้ายรถเอาค่ะ เพราะว่ามาดามแจ๋วบ่ได้เอาตะกร้ามานำ เอาแต่ถุงน้อยมา ถุงมันใส่ล้นถุงเนาะพี่น้อง ขนาดกินผู้เดียวเด้อพี่น้อง กินสองมื้อ ถ้าเป็นมื้อวันธรรมดาเนี่ยก็สิเก็บหลายอยู่ เพราะว่าเอาไปฝากหมู่ที่ทำงานนำเนาะ อันนี้เฮาบ่มีเวลาเอาไปฝากไผ ก็เลยเก็บเอาส่ำกินค่ะ ย่างไฮ่นาเหีย เบิ่งบรรยากาศงามๆ เก็บผักเก็บหญ้ากับมาดามแจ๋วอยู่ฝั่งฝรั่งเศสพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งหาย่างเอาแต่ต้นสวยๆ มัน มันหลายค่ะพี่น้อง เบิ่ง ต้นนี้ก็งามๆ พี่น้อง เบิ่ง เอาลำงามๆ เพิ่นค่ะ นี่ เหลือเอาแต่ต้นงามๆ มันหลายค่ะพี่น้อง เก็บบ่บาดบ่ไหว สวยงามอีหลี เบิ่งวิวทิวทัศน์พี่น้อง ฝั่งนี้ก็สวยสวยค่ะ อากาศดีมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 14-15 องศาค่ะ ลมเย็นว้อยว้อยพี่น้อง ไป พอแล้วล่ะ เมือ เมือ ปะ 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 ผู้ถ่ากะจ่มพี่น้อง ไป เมือ จ่มดีดีพี่น้อง ฝรั่งหยังมาจ่มดีแท้ ข่อยฮู้จั่งซี้ข่อยเอาผัวคนไทยดอกพี่น้อง เฮ้ย จ่มหายจ่มขาดเนาะ จ่มให้กันก็อยู่นำกันไปนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดแนวใดได้ มันได้อยู่นำกันมาโดนแล้ว อยู่กันต่อไปพี่น้อง ไป ไป ไป